มาไล่มาห่างๆ
สองต่อห้า
โอ้ยชนะชนะห้าเกมรวดก็ชนะแล้ว เอาหน่อยเอาหน่อยครับ
แต่ฝั่งเขานักแข่งฝั่งฝั่งบนนักเก็ตอ่ะ
ไม่เป็นไรครับ นักเก็ตก็อิ่มท้องเหมือนกันทุกคน
ฝั่งเขาปีศาจฝั่งเราปิโป้ได้เงินทุกตัว
ครับเล่นกับคนเก่งๆกับมันดีครับ มาแล้วข้างหน้าสามตัวกัปตัน
จะได้ฝึกซ้อมไปด้วยมีอะไร
จัดระเบิดให้หน่อย เฮ้ย
กัปตันเราดันดูอ่ะ
โอ้โหมาไวไว้
กัปตันเราโหดจังวะกัปตันเราดัน
โอ้โห โอ้โหมายกแก๊งเลย สี่ตัวเป็นสายตันนะปะทะ อ้าวสวยสไนดับฝัน
ต้องมีชาร์จ เทพบุตรเราเอาแล้วอุ้ยช้าน่ากลัวนี่ไง
เอ้า หืม
แย่โมแย่มั่วมาเล่นกันให้ชัวร์ยิงกันให้ไฟลุกไม่สนว่ามั่วหรือชัวร์
สไนเข้ามือครับ